ของแท้เลยครับ หยุดอยู่ข้างรถเลย งานเขาอีกแล้วมื้อนี้ไปแบบเร็ว สิงดงอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ สวยงามครับ อุ้ย นี่ก็คือจงอางเลยแหละครับ แต่ว่าพื้นทองของเพิ่นสีขาว ถ้าจงอางมันสีดำไปโชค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 ไปสาทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่ครับประมาณ2 เมตร 50ขาสั่นหยอกๆคือกัน ไปโชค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 ของแท้เลยครับ หยุดอยู่ข้างรถเลย งานเขาอีกแล้วมื้อนี้ไปแบบเร็ว สิงดงอีกแล้วครับพี่น้อง สิงดงสิงดง โอ้ คูบหาง ฮึบ นี่ สวยงามครับ อุ้ย เบิ่งที่เสียงมันครับ โอ้ย เสียงคูเสียงคู เสียงคู มันหยุดอยู่ข้างทาง โอ้โห ฮึบ โอ้โห เอา คู โอ้ คอมันขู่ขนาดเลย โอ้หลุมใหญ่ครับพี่น้อง บิโตบิโต โอ้ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าๆ ผมบดเห็นยังหรอกครับ มันอยู่อะไรมันอยู่ติดกับรถแล้วมันหยุดมันบ่ไปว่ะ นี่ก็เป็นคนละโตอีก ก็ถือว่าใหญ่ เดี๋ยวผมก็สิปล่อยมัน นี่ครับพอมองเพิ่นๆนี่ก็คือจงอางเลยแหละครับ แต่ว่าพื้นทองของเพิ่นสีขาว ถ้าจงอางมันสีดำ แล้วก็ส่วนหัวมันสี บ่แตกคือจงอาง2 เมตรกว่าครับ ผมเบิ่งข้อมันสิพึ่งได้จักหน่อยครับ พึ่งได้อยู่น้อยนึงข้อมัน นี่ครับ ส่วนคอ ยาว อยู่ประมาณ2เมตร50ก็ถือว่าเป็นไซใหญ่ครับยาว นี่เป็นคูมันที่เขาเจ้าปลูกมันแล้วมันบ่ค่อยเกิด โอ้ย เหลื่อม สุดยอดเลย ขันคนบ่กินนี่สิพ้อเรื่อยแบบนี้แหล้วครับ พ้อเรื่อย เสียงขู่ นี่เห็นบ่ครับ สิขู่แนวนี้ล่ะ เอาเดี๋ยวสิปล่อยเพิ่นบัดนี้ครับ เข้าป่าเด้อไปไปแห่ๆกว่านี้เด้อ อย่าคุ้นแบบนี้ คุ้นแบบนี้เรียบร้อย คุ้นแบบนี้เรียบร้อยแน่นอน อ่ะไปไปไปโชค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  ไปแล้วครับ บ่ได้รับบาดเจ็บอิหยังแต่อย่างใด ดำปึด ไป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  โอ้ยมันไปสาทีเด้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่ครับ ประมาณ2เมตร50โอ้ ขาสั่นหยอกๆคือกัน ไปโชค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 